รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะมทร.ธัญบุรีชวนผู้ที่สนใจร่วมชมโขนรามเกียรติ์ชุดพระจักราข้ามสมุทรยงยุทธทศกัณฐ์ในงานราชมงคลธัญบุรีสืบสานประเพณีลอยกระทงในวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี โดยชมรมศิลปะการแสดง ชวนผู้ที่สนใจร่วมชมการแสดงโขนรามเกียรติ์ชุด พระจักราข้ามสมุทรยงยุทธทศกัณฐ์หนึ่งในไฮไลท์ยิ่งใหญ่ในงาน ราชมงคลธัญบุรี สืบสานประเพณีลอยกระทง วันที่ 14 พฤศจิกายน 2567 ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี สำหรับการแสดงโขนรามเกียรติ์ในปีนี้กำหนดจัดขึ้นในชื่อชุด พระจักราข้ามสมุทรยงยุทธทศกัณฐ์เพื่อเทิดพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา6รอบนำเสนอตอนพระรามยกทัพข้ามมหาสมุทรไปกรุงลงกาเพื่อปราบทศกัณฐ์โดยชมรมศิลปะการแสดงได้ยกทัพนักศึกษาจากหลากหลายคณะเข้าร่วมแสดงกว่า100ชีวิตผ่านกระบวนการฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นโดยผู้ทรงคุณวุฒิและคณาจารย์ด้านนาฏศิลป์ไทยมาพร้อมฉาก LED แสงสีเสียงสวยงามตระการตา ผู้ที่สนใจชมการแสดงโขนรามเกียรติ์ชุดพระจักราข้ามสมุทรยงยุทธทศกัณฐ์สามารถเดินทางเข้าชมได้วันพฤหัสบดีที่ 14 พฤศจิกายน 2567 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปณ ลานบัวทอง หน้าหอประชุมราชมงคล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ติดตามข้อมูลได้ที่ Facebook องค์การนักศึกษามทร.ธัญบุรี อาทิตยาปกทานังทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีรายงานค่ะ